พี่ก็ถามมาเคยมารับขันมาค่ะแต่ไม่เชื่อคนทรง เลยพอวันไหว้ครูเลยเลิก
ครับ
ไปอยากรู้ว่าพานที่รับมาเนี่ยจะทำยังไงก็ดี
อืม
รบกวนถามให้ความรู้หน่อยนี่คือ
ครับ
ในในนี้เขาก็มีมาช่วยช่วยตอบกันนะพี่บี
ครับยินดียินดีตอบนะครับคือคือเรื่องนี้ผมตอบเกินสิบยี่สิบรอบแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรผมมีปัญหาคือตอบได้ซ้ำๆไม่ไม่เป็นปัญหาเลย
ว่าทิ้งไปเลย ครับผม
เออประเด็นมันคือเราบอกว่ารับขันมาผมก็ย้อนกลับไปที่ตะกี้คุยบอกว่ามนุษย์เรามีขันธ์ห้าเท่านั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราไม่มีทางจะมีขันธ์หกขันธ์เจ็ดขันธ์แปดหรือว่าไอ้นู่นไอ้นี่มาลงตัวเราอันนี้ใครว่าผมอันนี้ผมไม่รู้นะแต่
ครับ
เป็นความคิดส่วนบุคคลแล้วกันอาจจะโง่ๆหน่อยแต่ก็มันนี่คือตามหลักมันมีแค่นี้จริงๆแล้วสมมุติว่าเราบอกว่าคนคนนึงจะมีเทพเจ้ามาอยู่ด้วย
ครับ
ถ้าเขาเป็นเทพเจ้าจริงทำไมเขาต้องอาศัยร่างกายมนุษย์เพื่อ
อืม
แล้วถ้าเขาทำได้จริงเขาจะเสกเขาจะทำอะไรก็ทำได้หมดทำไมต้องอาศัยไอ้น้ำเมือกน้ำหนองที่มันเน่าๆของมนุษย์เพราะมนุษย์มันมีแต่ความสกปรกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ขี้ฟงขี้ฟันที่อยู่
ปฏิกูลนะ